สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ ตะกี้นี่ผมได้ซ่อมไปสักพักหนึ่งแล้วก็ล่อนเต้นนะฮะ เตรียมตัวกำลังจะไปซ่อมที่สนามเจียงแสนสักหน่อยก่อนการแข่งขัน พอดีปหลวงขับรถแวะเข้ามาพอดีนะ สวัสดีปหลวงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
และนี่คือปหลวงสุภาพครับ เจ้าของสนามหนองบัวลอยที่ผมได้อู้ถึงในคลิปก่อนหน้านี้ครับว่าอ่าปหลวงเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสมาชิก G-Folk วูดบอลตีเริ่มก่อตั้งกติกาแล้วก็มาประชาสัมพันธ์ตั้งแต่ปีที่แล้ว และผมก็จองปหลวงไว้หนึ่งทีมนะฮะ ถ้ามีการแข่งขันตีหนองเลงซ้ายไม่ได้นะครับอ่าเขาจะเจิญปหลวงทีมหนองบัวลอยสักหนึ่งทีมอ่าส่วนการแข่งขันแบบทีมจะเป็นจะได้ในเกม G โฟร์ ภาคสามก็อย่าลืมคอยติดตามกันต่อไป เพราะว่าหลายท่านเห็นฝีมือของปหลวงแล้วในการแข่งขันตีปังปุเลาะนะตอนนั้นปีแล้วปหลวงก็ไปอยู่เนาะได้ได้ที่ยังครับ
เขาเขาชิงอยู่แต่ผมซื้อว่าที่สามที่สี่มันเนี่ย
อ่าอยู่ก้วนกลุ่มเดียวกับปหลวงอาปหลวงกมลนะฮะแมตช์นั่นนี่ปหลวงกมล
กระมวล่ แชมป์
ได้แชมป์นะครับ เดี๋ยวปีนี้ครับอย่างไรก็ต้องเชิญปหลวงกมลกับปหลวงสุภาพไปประลองฝีมือกันแล้วก็อ่าเรามาคอยลุ้นกันครับว่าอันบุฟเฟ่ลิ้นจีตีแม่ใจสนามปีนี้ตีหนองเลงซ้ายจะเป็นจะได้ก็อย่าลืมคอยติดตามนะฮะรุ่นฮือ G โฟกทำสนามขึ้นแล้วตันกันแล้วกันนะเนาะ <laughs> แล้วรายการที่เจียงแสนนะเดี๋ยวเรามาอู้ถึงรายการที่เจียงแสนน้อยเพราะว่าเปิ้นเป็นเจ้าบ้านนะฮะผมก็มาอ่าร่วมกิจกรรมประหลวงตัวอ่าเกี่ยวกับอันตีมาตีไพ่ของการจัดเจียงแสนโอเพนครั้งนี้เป็นจะได้พ้องครับประหลวงเจประชาสัมพันธ์ให้กับชมรมน้อยครับผม
ครับอย่างน้อยกับครั้งที่สองเนาะเชียงแสนโอเพ่นนะครับก็คือเป็นการส่งเสริมของกีฬาฟุตบอล
ครับ ครับ
คือเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปและประชาสัมพันธ์เมืองเชียงแสนด้วย
ครับ
นะครับเชียงแสนเป็นเมืองที่น่าแอ่วนะครับเป็นเมืองโบราณ
ครับ
เพราะฉะนั้นไผไปไผมาก็เชิญแวะได้
ครับ
ที่เชียงแสนนะครับมีอย่างดีๆหลายอย่างที่ให้กับสมาชิกที่ชอบกีฬาฟุตบอลทุกท่านนะครับได้ได้แอวผานไปผ่านมาก็แวะที่สนามได้สนามเชียงแสนจะมีอยู่สองสองสนาม
ครั่บ ครับ
หนึ่งในนั้นก็คือสนามหนองบัวลอยนะครับแล้วก็สนามเชียงแสนอยู่ที่โรงเรียนเชียงแสนวิทยาคม
อืมสนามแห่งนี้ ครับ
ครับ
ซึ่งเป็นสนามที่เขาจะใจแข่งกันในวันนี้
ครับ วันวันนี้ครับ
อ่าแต่ว่าผมไปทดสอบสนามแล้วนะฮะโอ้โหต้องลุ้นกันเยอะอยู่นะเดี๋ยววันนี้ปหลวงแต่ว่าซ้อมได้แต้มแต่แล้ว
แต่ว่าได้สี่สิบแปดกันฮะ
สี่สิบแปดแหละอ่าที่ผมบอกปหลวงว่า
แต่ตียากตียากขนาดอ่ะ
ที่ผมบอกปหลวงว่าผมได้สี่สิบเก้าผมจำได้ละ
อ่า
ว่าผมตีได้สิบประมาณสิบเกตได้สี่สิบเก้าแล้วแหมสองเกตนั้นลดไปห้าสิบห้าสิบปลาย <laughs> แต่วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมตั้งเป้าไว้ว่าต้องชนะตัวเก่าว่ะ ตีเอ่ออำเภอพานปะหลวงได้แต่ไหนอ่ะแต้มอ่ะ
โอ้ จำไม่ได้แต่ใส่รถ เอารถไปใส่แต้มปีกบ้าน
ซุ่มเลยเนาะ
ซุ่ม
<laughs> ของผมร้อยสิบสองแต่ผมตั้งเป้าว่าวันนี้ผมอยากจะได้แต้มน้อยกว่าร้อยสิบสองถ้าทำได้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ แต่บ่ห้าวหาญไปต้ากับไข่ไข่ในเชียงแสนละแต่ว่าหันซ้อมนี่ยิงกันพัวพัว
ใช่
ป้อมกล้าเปิดหมวกตัวนะ <laughs> แต่เดี๋ยววันนี้ครับเดี๋ยวอาจจะ หลังจากแข่งเสร็จอาจจะขอเปิดหมวกกับปะหลวง กวนเดียวกับปะหลวงอันกำมลสักหน่อย ทดสอบฝีมือกันก่อนก่อนที่จะไปกินลิ้นจีกัน อ่า บอกไว้ก่อนนะครับจุดประสงค์ของการทำสนามวูดบอลของผมนี่แรกๆอันเดียวเลยคือผมอยากจะมีสนามวูดบอลใกล้บ้านเล่นเนี่ยย้อนตัวเก่าครับแต่ต่อยอดมาเป็นเรื่องของ G-Folk วูดบอลนี่ก็เป็นเรื่องของอนาคต ของเยาวชนแล้วก็นักกีฬาวูดบอลตัวแล้วก็ G-Folk วูดบอลก็จะเป็นแหมเกมหนึ่งที่จะสนับสนุน ผลักดันให้กับนักกีฬาวูดบอล จะสามารถเล่นได้เก่งขึ้นอย่างแน่นอนนะฮะถือว่าเป็นบันไดแหมขั้นหนึ่งถ้าใครอยากจะเล่นกีฬาวูดบอลเก่งๆก็อย่าลืมฝึกเกม G-Folk ภาคสามคือข้างๆตัว อ่าเดี๋ยวเขาจะไปเตรียมตัวกันละเดี๋ยว ปหลวงไปเจอกันพุ่นเลยนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะขี่มอเตอร์ไซค์ตัวไปจะได้วันนี้ผมต้องขอขอบคุณปหลวงที่อนุเคราะห์เรื่องสถานที่กางเต็นท์
ครับครับ ครับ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 
ผมได้เป็นเจ้าของสนามหนึ่งวัน อิ่มใจละ <laughs> เดี๋ยวจะมาแอลหาแหมครับ
ครับยินดีครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
โอเคครับครับครับสวัสดีครับ
ขอเซล